สวัสดีครับมาพบกับช่อง iyang Channel วันนี้เราก็มาพบกับประวัติของนามิคาเสะมินาโตะโฮคาเงะรุ่นที่สี่ของหมู่บ้านโคโนฮะจากเรื่องนารุโตะนั่นเองนะครับ นามิคาเสะมินาโตะเป็นโฮคาเงะรุ่นที่สี่ของหมู่บ้านโคโนฮะและเป็นชายที่รับผิดชอบในการปิดผนึกจิ้งจอกเก้าหางเมื่อเขาทำเช่นนั้นจะทำให้เขาตายไปด้วยก่อนตายมินาโตะได้ขอร้องชาวบ้านว่าอย่ามองนารุโตะเป็นสัตว์ประหลาดให้มองเขาว่าเป็นฮีโร่ซึ่งเป็นคำขอที่ชาวบ้านไม่สนใจมินาโตะมีลักษณะหลายอย่างที่คล้ายกับนารุโตะอย่างมากได้แก่รูปร่างหน้าตาและทัศนคติการเปรียบเทียบดังกล่าวเป็นเรื่องปกติช่วงแรกของซีรีส์และในช่วงที่สองก็เช่นกันส่วนช่วงที่สองมีการเปิดเผยเห็นว่านารุโตะนั้นเป็นลูกชายของมินาโตะดังนั้นการเปรียบเทียบจึงมาลงที่คุชินะแทนนามิคาเสะมินาโตะในวัยหนุ่มพร้อมกับเกะนินไม่รู้จักชื่อของทั้งสองคนแต่ว่าเป็นลูกศิษย์ของจิรายะเช่นกันก่อนจะมาเป็นโฮคาเงะเขายังเคยเป็นอาจารย์ของฮาตาเกะคาคาชิอุจิวะโอบิโตะและริโนฮาระลินมินาโตะได้รับการกล่าวขานว่าเขาเป็นหนึ่งในนินจาของโคโนฮะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาด้วยพรสวรรค์ที่มีตามธรรมชาติที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาหลายปีมินาโตะเชี่ยวชาญในการใช้วิชาเทพสายฟ้าเหินหรือเทพอัศนีซึ่งเทคนิคนี้เป็นของโฮคาเงะรุ่นที่สองโทบิรามะสร้างขึ้นมาซึ่งทำให้เขาสามารถเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ใดก็ได้โดยใช้ตราประทับพิเศษด้วยการติดตราไว้กับคุไนหรือติดไว้กับศัตรูมินาโตะสามารถเคลื่อนย้ายไปยังตำแหน่งของตราประทับที่ไม่มีใครสังเกตเห็นทำให้มินาโตะสามารถกำจัดศัตรูในละแวกใกล้เคียงเกือบจะหมดในทันทีเพราะความสามารถนี้ทำให้เขาได้รับฉายาว่าประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะและมันยังทำให้เขาถูกมองว่าตัวของเขานั้นเป็นตัวอันตรายจนต้องออกคำสั่งหลบหนีหนีไปต่อหน้าต่อตาเขาในช่วงสงครามนินจาครั้งที่สามและมินาโตะยังคิดค้นวิชาประจำตัวขึ้นมานั่นก็คือกระสุนวงจักรซึ่งเป็นเทคนิคเข้มข้นที่ต้องใช้การหมุนจักระในฝ่ามือซึ่งสร้างความเสียหายอย่างมากให้กับศัตรูเมื่อโดนสัมผัสต่อมาในซีรีส์ได้มีการเปิดเผยว่าเทคนิคนี้มันยังไม่สมบูรณ์มินาโตะวางแผนที่จะเพิ่มการฝึกการจัดการธรรมชาติของตัวเองให้กับกระสุนวงจักรซึ่งทำให้มีพลังมากขึ้นแต่มินาโตะไม่สามารถจัดการพัฒนาได้ก่อนที่เขาจะตายมินาโตะเข้าโรงเรียนนินจาด้วยความฝันที่ว่าเขานั้นจะได้ความนับถือจากชาวบ้านด้วยการเป็นโฮคาเงะเมื่ออุซามากิคุชินะย้ายไปที่หมู่บ้านโคโนฮะเธอถูกจัดให้อยู่ชั้นเรียนเดียวกันกับมินาโตะมินาโตะถูกดึงดูดด้วยผมสีแดงสดของเธอทันทีที่พบว่ามันสวยงามมากหลายปีต่อมาหลังจากที่พวกเขาเรียนจบพวกเขาทั้งคู่ก็ได้เป็นนินจาคุชินะก็ถูกลักพาตัวในกองกำลังคุโมงาคุเระลักพาตัวไปทางหมู่บ้านโคโนฮะก็ได้ระดมนินจาเพื่อออกตามหาเธอแต่มีเพียงมินาโตะที่ได้สังเกตว่าคุชินะนั้นได้ทิ้งผมสีแดงเอาไว้ข้างหลังเพื่อทำเครื่องหมายเส้นทางของพวกเขามินาโตะก็ได้แสดงโชว์เดี่ยวคนเดียวในการช่วยเหลือคุชินะระหว่างเดินทางกลับมินาโตะก็ได้สารภาพออกมาว่า ตัวของเขานั้นได้ชื่นชอบทรงผมของคุชินะเอามากๆซึ่งทำให้คุชินะก่อนหน้านี้เชื่อว่ามินาโตะนั้นไม่น่าเชื่อถือและแม้แต่ผู้หญิงคนหนึ่งก็ตกหลุมรักเขามินาโตะนั้นเป็นอัจฉริยะโดยธรรมชาติในฐานะนินจาซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ชอบปรากฏออกมาในหลายชั่วอายุคนเมื่อถูกเพิ่มเข้ามาในทีมแก่นินโดยการนำของจิริยะจิริยะสนใจในตัวของมินาโตะมากๆเขาเลยรับมินาโตะมาเป็นเด็กฝึกงานจิริยะก็ได้สอนความสามารถมากมายในเวลาต่อมาทักษะที่ยอดเยี่ยมของมินาโตะทำให้จิริยะนั้นเชื่อว่ามินาโตะอาจจะเป็นลูกของคนในทำนายที่อาจจะช่วยโลกนี้ได้ มินาโตะและคุชินะนั้นเป็นคู่สามีภรรยากันตั้งแต่เขาช่วยเธอเอาไว้ด้วยความรักของเขาทำให้คุชินะนั้นสามารถควบคุมเก้าหางที่ถูกปิดผนึกในตัวของเธอได้และในที่สุดทั้งมินาโตะและคุชินะก็ได้แต่งงานกันจากการสังเกตลูกบอลของสัตว์หางทำให้มินาโตะนั้นได้สร้างกระสุนวงจักรเป็นเวลาสามปีความสูงของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างมินาโตะจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อรวมเข้ากับธรรมชาติของเขาเองหลังจากที่พิสูจน์ว่าตัวเองนั้นเป็นนินจาที่ประสบความสำเร็จและมีความรับผิดชอบซึ่งมินาโตะก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ที่รับผิดชอบทีมของเขาซึ่งในทีมของมินาโตะประกอบไปด้วยโดฮาระลินอุจิวะโอบิโตะและฮาตาเกะคาคาชิโฮคาเงะรุ่นที่สามก็ได้มอบภารกิจพิเศษนั่นก็คือการช่วยคาคาชิให้เอาชนะความขมขื่นที่เกิดจากการตายของพ่อของเขาและเตือนคาคาชิว่าอย่าลืมองค์ประกอบของการเป็นนินจาและแล้วมินาโตะก็ได้ทดสอบทีมของตนเพื่อให้ระวังเกี่ยวกับรูปแบบของพวกเขาเพื่อสอนคุณค่าของการทำงานเป็นทีมถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะผ่านการทดสอบแต่ว่าคาคาชิก็ยังเป็นผู้ที่สนับสนุนที่แข็งขังอยู่ดีซึ่งในการจัดการลำดับภารกิจเหนือทีมทำให้มีการขัดแย้งกับโอบิโตะมินาโตะนั้นพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ทั้งสองคนนั้นอยู่ในเงื่อนไขที่ดีเมื่อโคโนฮะเข้ามามีส่วนร่วมในสงครามโลกนินจาชิโนบิครั้งที่สามภาระหน้าที่ของมินาโตะก็แยกออกระหว่างการฝึกนักเรียนและการทำหน้าที่ในสงครามระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ในคุซางาคุเระเพื่อทำลายสะพานในคานาบิมินาโตะก็ได้โอนตำแหน่งของผู้นำให้กับคาคาชิซึ่งเพิ่งเป็นโจนินได้ไม่นานในขณะที่เขามุ่งหน้าไปยังแนวหน้าเขาก็ได้พบกับนินจาโคโนฮะที่รอดชีวิตและยังไม่มีหมายเลขเหลือและเข้ากวาดล้างอิวะงาคุเระฝ่ายตรงข้ามด้วยมือเดียวซึ่งการต่อสู้นับพันครั้งนี้ทำให้ซึจิคาเงะยอมจำนนและเขาก็ได้นัดพบกับทีมของเขาและเขาก็ยังได้พบกับคาคาชิและลินที่ล้อมรอบไปด้วยอิวานินโอบิโตะได้เสียไปแล้วมินาโตะก็ได้ช่วยทีมของเขาในการทำภารกิจเดิมให้สำเร็จมินาโตะก็ได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับลูกทีมของเขาที่เหลือเพื่อไว้อาลัยให้กับโอบิโตะภาระหน้าที่ในการแข่งขันของมินาโตะจะทำให้โศกนาฏกรรมการเสียโอบิโตะซ้ำรอยอีกในภายหลังในขณะที่เขาไม่อยู่ในภารกิจอื่นลินก็ถูกคิริงาคุเระลักพาตัวไปและเสียชีวิตลงในขณะที่คาคาชิพยายามตามหาเธอมินาโตะได้พบกับคุโมงาคุเระหลายครั้งในช่วงสงครามในระหว่างการพบกันครั้งแรกของมินาโตะและเปรียบเทียบความเร็วของพวกเขา มินาโตะก็ได้พิสูจน์ว่าเขานั้นเร็วกว่า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับประวัติของมินาโตะ จากเรื่องนารูโตะนั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้รู้ทันนะครับ